สวัสดียามมื้อเช้า 9 นาฬิกาฟ้าย้อนๆ จ้า ทักทายกันบนรถทัวร์นะคะ 10 วันผ่านไปสำหรับการท่องเที่ยวช่วงฤดูร้อนประเทศออสเตรียจ้า ขอบคุณพี่โชเฟอร์ใจดีให้สาวสีนั่งเป็นตุ๊กตาหน้ารถได้ทุกวันนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็เอาคลิปวิดีโอสวยๆ บนถนนหนทางขึ้นเขาลงหุบลงห้วยฝากต้อนพี่ต้อนน้องค่ะ วิวทิวทัศน์ของประเทศออสเตรียนะคะ ภูมิประเทศแต่ละประเทศก็สวยงามแตกต่างกันไป แต่ว่าเรามาแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์กันให้เต็มที่สำหรับการท่องโลกกว้างจ้า แค่เฮาเปิดหูเปิดตาเปิดใจออกไปสัมผัสโลกกว้าง เฮาก็สิเห็นสิ่งที่สวยงามที่ผู้คนสร้างขึ้น ที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมานะคะ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆ จ้า สำหรับการท่องเที่ยวประเทศออสเตรียช่วงฤดูร้อนนะคะ แต่ละสถานที่แต่ละหม่องก็สวยงามแตกต่างกันไปจ้า บนยอดเขาเอ่ย หรือว่าในเมืองเอ่ย แต่ละเมืองก็สวยแตกต่างกันไปค่ะ ถือว่าได้ประสบการณ์ที่ดี ถือว่าคุ้มค่าแล้วค่ะ สำหรับการท่องเที่ยวนะคะ ขอแค่เฮาเปิดใจแบ่งสรรปันเวลานะคะ ยามมีแฮงกายแฮงใจที่ดี ที่สำคัญก็ต้องมีเงินนิดหนึ่งนะคะ เพราะทุกมื้อนี้อิหยังก็ได้ใช้เงินทั้งนั้น ก้าวขาออกจากบ้านก็ได้จ่ายทันที ก็คือเงิน เงิน เงินค่ะ สำหรับทางยุโรปก็เป็นที่รู้ๆ กันอยู่ค่ะ ว่าอากาศร้อนขึ้นมาก็สิบ่โดนปานใดนะคะ อย่างหลายก็ 2-3 เดือนก็ว่ากันไปค่ะ ส่วนมากก็สิอยู่กับความหนาวซะมากกว่านะคะ สำหรับเดือนนี้ช่วงนี้ก็เป็นการท่องเที่ยวของแถบยุโรปก็ว่าได้ค่ะ พวกฝรั่งเห็นแดดก็แล่นใส่นะคะ แล่นหาความอบอุ่นกันขึ้นมาทันทีค่ะ เพราะว่าอยู่กับความเย็นความหนาวมาตลอดครึ่งค่อนปีก็ว่าได้นะคะ สำหรับไผอยากเที่ยวตาม หรือว่าอยากเบิ่งเป็นประสบการณ์ไว้ก่อนก็ได้นะคะ การท่องเที่ยวประเทศออสเตรียก็บ่ผิดหวังค่ะ ถ้ามาฤดูหนาวก็สิเห็นหิมะขาวโพลนไปหมดตามภูเขาเหล่ากานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากต้อนพี่ต้อนน้องไว้แค่นี้แล้วจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ